ลุงตี่อยากเล่า ไม่รู้ลึกไม่รู้จริงแต่อยากเล่า เล่าเท่าที่รู้ แค่อยากให้คุณฟังเพลินๆใช้เวลาไปด้วยกัน แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง ทำไมกรุงเทพถึงได้ชื่อว่าเมืองแห่งเทพเจ้า กรุงเทพ เมืองหลวงที่คึกคักของประเทศไทย คุณอาจเคยสงสัยว่าทำไมเมืองนี้ถึงได้รับการขนานนามว่า เมืองแห่งเทพเจ้า ชื่อที่ฟังดูแล้วยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยมนต์ขลังนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความบังเอิญ แต่มีรากฐานจะมาจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน วัฒนธรรมอันลึกซึ้ง และความศรัทธาที่ยังรากลึกในจิตวิญญาณของคนไทย ในทุกมุมของกรุงเทพ คุณจะพบร่องรอยของความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่วัดที่งดงาม ศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่หน้าบ้านเรือน ไปจนถึงพระบรมมหาราชวังที่เต็มไปด้วยรายละเอียด ที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลวิทยา ทุกองค์ประกอบนี้ล้วนมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์และพลังของเทพเจ้า แล้วทำไมกรุงเทพถึงได้รับการขนานนามว่าเมืองแห่งเทพเจ้า จุดเริ่มต้นของการขนานนามนี้เกี่ยวพันกับชื่อเต็มของกรุงเทพ ซึ่งเป็นชื่อเมืองที่ยาวที่สุดในโลก และได้รับการบันทึกในกินเนสบุ๊กว่าชื่อเต็มนี้คือ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลก ภพนพรัตน์ ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกะทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ชื่อที่ยาวนี้ไม่ได้เป็นเพียงชุดคำที่สวยงาม แต่เป็นข้อความที่สะท้อนถึงความเชื่อทางศาสนาและจักรวาลวิทยาในแบบของคนไทย ชื่อนี้แปลเป็นความหมายได้ว่า กรุงเทพมหานคร เมืองของเทพเจ้า เมืองอันยิ่งใหญ่ที่เป็นอัญมณีอมตะ เมืองแห่งชัยชนะที่ไม่เสื่อมคลาย สถานที่ที่งดงามและมีความรุ่งเรืองตลอดกาล เมืองหลวงอันเป็นที่พำนักของพระราชาและเทพเจ้าที่ประทับอยู่ในรูปของมนุษย์ ทุกคำในชื่อนี้บรรจุความศรัทธาและความหมายที่ลึกซึ้งที่สะท้อนถึงสถานะของกรุงเทพในฐานะเมืองหลวงแห่งจิตวิญญาณและศูนย์กลางแห่งอำนาจศักดิ์สิทธิ์ เรามาลองดูกันถึงเรื่องของความสำคัญของชื่อเมืองในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและความศรัทธา ชื่อของกรุงเทพเป็นมากกว่าชื่อเรียกธรรมดา มันเป็นเครื่องหมายแห่งความยิ่งใหญ่ที่แสดงเอกลักษณ์และความสำคัญในฐานะเมืองหลวงของประเทศไทย ชื่อเต็มของกรุงเทพ ไม่ได้เป็นเพียงชื่อที่ตั้งไพเราะ แต่มีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และศาสนา ชื่อเมืองนี้สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ที่ผสมผสาน ทั้งความเชื่อในเทพเจ้า และพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลเมือง ตัวอย่างคำในชื่อที่เราอยาก จะได้เข้าใจนะครับ คำแรก อมรรัตนโกสินทร์ แปลว่าอัญมณีอมตะที่ปกครองโดยเทพเจ้า ซึ่งหมายถึงความรุ่งเรืองที่ไม่มีวันเสื่อมถอย มหินทรายุธยา มันหมายถึงเมืองแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการปกป้องเมืองจากศัตรู และอีกคำหนึ่งก็คือ อุดมราชนิเวศมหาสถาน ซึ่งหมายถึงที่ประทับอันรุ่งเรืองของพระมหากษัตริย์ คำสุดท้ายที่อยากจะหยิบยกก็คือ อมรพิมานอวตารสถิต ซึ่งหมายถึงที่พำนักของเทพเจ้าในรูปของมนุษย์ ซึ่งแสดงถึงการที่พระมหากษัตริย์ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้า แม้ว่าชื่อเต็มของกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยมีใครจดจำได้ทั้งหมดในปัจจุบัน แต่ความหมายและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในชื่อนั้น ยังคงสะท้อนถึงจิตวิญญาณของเมืองนี้ กรุงเทพ ยังคงเมืองแห่งเทพเจ้าที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เรื่องราวอันลึกลับ ตั้งแต่พระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์จนถึงวิถีชีวิตของคนทั่วไป ในทุกๆวัน ชาวกรุงเทพยังคงแสดงออกถึงความศรัทธาต่อเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะผ่านการไหว้พระ การทำบุญ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตอย่างมีความเคารพในธรรมชาติและสิ่งเหนือธรรมชาติ และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้กรุงเทพ ยังคงเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณ พระนครแห่งเทพเจ้าคือความเชื่อที่มาจากศาสนา กรุงเทพ ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางการปกครองและเศรษฐกิจของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเมืองที่สะท้อนถึงรากฐานของความเชื่อทางศาสนา ที่ยังรากลึกมานับศตวรรษ การออกแบบและการสร้างเมืองหลวงแห่งนี้ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพระพุทธศาสนา ซึ่งหล่อหลอมวิถีชีวิตของคนไทยให้สัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าในทุกมิติ เรามาดูกันนะครับว่าความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธศาสนามีอะไรบ้าง อย่างแรก เรื่องของศาสนาพราหมณ์และฮินดู คือต้นกำเนิดแนวคิดจักรวาลวิทยา ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เทพเจ้ามีบทบาทสำคัญในเรื่องของการสร้างสรรค์และปกป้องโลก แนวคิดเรื่องจักรวาลวิทยา หรือภาษาอังกฤษเรียกว่ามันดาร่า มองว่าโลกเป็นประกอบด้วยศูนย์กลางที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ โดยมีการออกแบบเมืองหลวงหรือสถานที่สำคัญให้สะท้อนถึงจักรวาลที่สมบูรณ์แบบ เทพเจ้าที่สำคัญ เช่น พระอินทร์ เทพเจ้าแห่งสายฟ้าและผู้ปกป้องมนุษย์ เชื่อกันว่าเป็นผู้ประทานชัยชนะและคุ้มครองเมือง พระวิษณุ เทพผู้รักษาและผู้สร้างสมดุลในจักรวาล พระนารายณ์ องค์อวตารแห่งพระวิษณุ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในตำนานเกี่ยวกับการสร้างและปกป้องโลก นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาและความเชื่อในธรรมะและพระโพธิสัตว์ ในขณะเดียวกันที่พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาหลักของประเทศไทย ได้ล้อมรวมกันเข้ากันกับความเชื่อของพราหมณ์และฮินดู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของพระมหากษัตริย์ในฐานะธรรมราชา หรือผู้ปกครองตามหลักธรรมะ พระพุทธศาสนาเน้นความสำคัญของการสร้างเมืองให้สอดคล้องกับบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ทรงธรรมและผู้ปกป้องศาสนา มีบทบาทในการสร้างวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณของประชาชน ในเรื่องของการสร้างเมืองตามแนวคิดของจักรวาลวิทยานั้น เรามาลองดูกันนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากยิ่งขึ้น เมื่อเราพิจารณาถึงการออกแบบกรุงเทพในสมัยรัชกาลที่ 1 ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดของจักรวาลวิทยา โดยมีแนวคิดว่าเมืองหลวงควรสะท้อนถึงจักรวาลที่มีศูนย์กลางที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เทพเจ้าและธรรมชาติ การวางผังเมืองตามหลักจิตวิทยา และจักรวาลวิทยา โดยพระบรมมหาราชวังเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ซึ่งตรงกับความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และฮินดู ที่ว่าเมืองหลวงควรสะท้อนถึงจักรวาลและมีกษัตริย์เป็นเทวราช อาคารภายในพระราชวังที่ประดับตกแต่งไปด้วยรูปปั้นและการจำลอง รูปเทพเจ้าต่างๆ เปรียบเหมือนสวรรค์บนดิน และพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทยังคงเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาพระสุเมรุ อันเป็นแกนกลางของจักรวาล นอกจากนี้ยังมีการจัดวางศูนย์กลางของกลางเมืองขึ้น โดยที่พระบรมมหาราชวังและพระศรีรัตนศาสดารามหรือพระวัดพระแก้วนี้ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงเพื่อเป็นตัวแทนของภูเขาพระสุเมรุ ซึ่งเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แล้วเราก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งล้อมรอบเมือง เปรียบเสมือนมหาสมุทรที่ล้อมรอบภูเขาและพระสุเมรุ เรามีเสาชิงช้าซึ่งตั้งอยู่ใกล้วัดสุทัศน์ เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ เกี่ยวกับการประกอบพิธีเพื่อบูชาเทพเจ้า เช่นพระศิวะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนี่นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิปกรณ์ หรือพระแก้วมรกต อันศักดิ์สิทธิ์และเป็นหนึ่งในสมบัติของแผ่นดิน วัดแห่งนี้จึงมีความสำคัญทั้งในแง่ของศาสนา ความศรัทธา และอำนาจทางการเมือง ในอดีตหากผู้ใดได้ครอบครองพระแก้วมรกต และนำมาประดิษฐานในเมืองของตน ก็จะสามารถสถาปนาตนเป็นกษัตริย์ได้อย่างชอบธรรม นอกเหนือจากเรื่องดังกล่าวยังมีเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในผังเมือง เช่นการตั้งเมืองให้สัมพันธ์กับทิศทั้งสี่ โดยการกำหนดตำแหน่งสำคัญเช่น พระราชวังและป้อมปราการ ให้สอดคล้องกับความเชื่อทางด้านจักรวาลวิทยา การสร้างเมืองให้มีลักษณะเหมือนมีเกาะล้อมรอบด้วยคลอง เปรียบเหมือนเกาะแห่งเทพเจ้า กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงแห่งแสงสี และวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ การเมือง และความศรัทธาในศาสนา การเปลี่ยนแปลงจากยุคธนบุรี สู่ยุคพระนคร เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของไทย โดยมีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 เป็นผู้กำหนดเส้นทางใหม่นี้ เรามาดูกันนะครับในเรื่องของ การย้ายเมืองหลวงเนี่ยนะครับ ในสมัยหลังยุคธนบุรี หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในปี 2310 พระเจ้าตากสินก็ทรงสร้างกรุงธนบุรีขึ้นเป็นเมืองหลวงใหม่ ที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา แม้ว่ากรุงธนบุรีจะมีบทบาทสำคัญในช่วงเวลาสั้นๆ และข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์เช่นการคุกคามจากน้ำท่วม และพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมต่อการขยายตัว กลายเป็นปัญหาที่จำกัดศักยภาพของกรุงธนบุรีในการเป็นศูนย์กลาง แห่งอำนาจในระยะยาว นอกจากนี้ เมื่อรัชกาลที่ 1 เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2325 พระองค์ทรงตัดสินใจย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี มายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีเหตุผลสำคัญดังนี้ อย่างแรก เรื่องความเหมาะสมทางภูมิศาสตร์ ฝั่งตะวันออก มีพื้นที่ราบกว้างขวางและเหมาะสมต่อการป้องกันศัตรู 2. สัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ พระองค์ทรงต้องการสร้างเมืองหลวงที่สะท้อนถึงความมั่นคง ความรุ่งเรือง และอำนาจแห่งราชวงศ์จักรี นอกจากนี้ยังมีการวางตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีการป้องกันที่ดี และง่ายต่อการบริหารจัดการ รัชกาลที่ 1 ท่านทรงมีความตั้งพระทัยที่จะสร้างกรุงเทพให้เป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์เพื่อสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของราชอาณาจักรไทย พระองค์ทรงมองว่ากรุงเทพควรเป็นเมืองที่สื่อถึงการประทับอยู่ของเทพเจ้า และพลังอำนาจแห่งจักรวาล เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของกรุงเทพนั้น เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ลึกลับและน่าค้นหา มันไม่ใช่เพียงตำนานโบราณ แต่ยังคงดำรงอยู่และสามารถสัมผัสได้ในปัจจุบัน หากเดินทางไปยังสถานที่สำคัญ เช่น พระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว หรือวัดอรุณ ก็จะได้พบกับร่องรอยความเชื่อในอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่ถักทอเข้ากับวิถีชีวิตของคนเมือง สิ่งที่สำคัญคือ การตระหนักถึงชื่อเต็มอันยิ่งใหญ่ของกรุงเทพ ที่มีความหมายลึกซึ้ง เกี่ยวกับความเกี่ยวพันกับความคติความเชื่อ ซึ่งเปรียบเหมือนกุญแจสำคัญที่ไขความลับของเมืองหลวงนี้ ด้วยการอ้างอิงถึงเทพเจ้าสำคัญอย่างพระอินทร์ พระวิษณุ และพระนารายณ์ ที่เชื่อว่าทรงปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของพระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงเป็นองค์อวตารของเทพบนโลกมนุษย์ ชื่อเมืองจึงเปรียบเสมือนคาถาอาคมที่เชิญชวนให้เทพเจ้าได้ลงมาประทับ เมื่อเราเรียงร้อยเรื่องราวมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็คงพอเห็นแล้วว่าความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเมืองกรุงเทพนั้น ผูกโยงกับตำนานทางศาสนาและการเมืองอย่างแยกไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตามคติจักรวาลวิทยา การสร้างพระบรมมหาราชวังให้สู่กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจ หรือการยกย่องพระมหากษัตริย์ในฐานะสมมติเทพ ทุกอย่างล้วนเป็นการเน้นย้ำถึงความเชื่อที่ว่าเมืองนี้ไม่สร้างขึ้นมาในวันเดียว แต่ผ่านการวางแผนอย่างแยบยลบนฐานของแนวคิดวิทยา นอกจากนี้สถานที่สำคัญที่มีอยู่แล้ว เครื่องหมายของความศักดิ์สิทธิ์ยังแฝงอยู่ในชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในพระนคร เช่น การสักการะเทพเจ้าที่สี่แยกราชประสงค์ ความนิยมในการตั้งศาลพระภูมิเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ หรือการร่วมพิธีกรรมในโอกาสสำคัญเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล ทุกอย่างได้กลายเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตวิญญาณของคนเมือง ถ่ายทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เสน่ห์ของกรุงเทพ จึงอยู่ที่มิติทางจิตวิญญาณที่ไม่มีวันแยกออกจากเรื่องราวในอดีต ศรัทธา ประเพณี และความเป็นไทย ความเชื่อและคติธรรมได้แทรกซึมอยู่ในทุกอณูของเมือง ทำให้ผู้คนเข้าถึงสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ในขณะที่ดำเนินชีวิตได้อย่างกลมกลืนและสมดุล เรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด ทำให้เราตระหนักถึงมิติเชิงลึกของเมืองกรุงเทพ ที่เปี่ยมไปด้วยมนตรา สายสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์ และตำนานจากอดีต มันเปรียบเหมือนเข็มทิศชี้นำให้เข้าใจถึงเส้นทางต่างๆ ที่สะท้อนผ่านสภาพแวดล้อมที่สร้างสรรค์ และก็สืบทอดจากประวัติศาสตร์ การเดินชมพระนครในแง่มุมของความเป็นเมืองแห่งเทพเจ้า จึงอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราให้มองเห็นรายละเอียด นัยยะ และแง่คิดที่ผสานจิตวิญญาณของผู้คน เข้ากับสถานที่ยังแยกกันไม่ได้ อันจะทำให้เกิดความเข้าใจ ความรู้สึกผูกพัน และความภูมิใจในคุณค่าของเมืองหลวงแห่งนี้ มากยิ่งขึ้น วันนี้ลุงตี่ก็จบเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของกรุงเทพมหานครไปแล้วนะครับ กรุณาติดตามตอนต่อไป